ลูกไม่ยอมพูด พูดช้า อาจไม่ใช่เด็กดื้อหรือไม่เชื่อฟัง คุณพ่อคุณแม่เคยสงสัยไหมคะ ว่าบุตรหลานของท่านสูญเสียการได้ยินหรือเปล่า ปัญหาที่ทำให้ผู้ปกครองไม่ทราบว่าเด็กสูญเสียการได้ยิน หรือมีพัฒนาการทางภาษาและการพูดไม่ปกติ บางครอบครัวเด็กที่มีผลการได้ยินผิดปกติ แต่ผู้ปกครองคาดไม่ถึง เพราะยังเห็นว่าเด็กยังสามารถหันมองคนที่เดินเข้าบ้านมาได้ นั่นเป็นเพราะเด็กที่มีปัญหาการสูญเสียการได้ยินนั้น จะมีสายตาที่รวดเร็วช่างสังเกต ทำให้ประเมินค่อนข้างยาก เด็กกลุ่มนี้ควรได้รับการฟื้นฟูให้เหมาะสมอย่างเร่งด่วน เนื่องจากการสูญเสียการได้ยินจะมีผลกระทบต่อพัฒนาการทางภาษา การพูด และการสื่อสารทางสังคม ส่งผลให้เด็กเสียความมั่นใจ เกิดความเครียด รู้สึกแปลกแยก การที่เด็กได้รับการตรวจและฟื้นฟูการได้ยินก่อนอายุ 6 เดือน จะมีพัฒนาการทางภาษาและการเรียนรู้ที่ดีกว่าเด็กที่ได้รับการตรวจหลัง 6 เดือน ท่านสามารถพาบุตรหลานของท่านมาพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหูคอจมูก โรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชน
สำหรับเด็กก่อนที่จะเข้ารับการตรวจการได้ยินนะคะ ควรจะเข้าตรวจกับคุณหมอหูคอจมูกก่อนค่ะ เพื่อประเมินในช่องหูนะคะ ว่ามีขี้หูอุดตัน หรือว่ามีสิ่งแปลกปลอมในช่องหูหรือไม่ อย่างที่สองคือควรจะได้รับการตรวจภายในช่องคอและจมูกค่ะ เพื่อประเมินว่ามีน้ำมูก หรือว่ามีสิ่งแปลกปลอมในจมูกหรือไม่ เนื่องจากว่ามีผลต่อการตรวจของหูชั้นกลาง แล้วก็ถ้าเกิดมีโรคเกี่ยวกับการติดเชื้อในจมูก หรือว่าในช่องหูควรได้รับการรักษาก่อนให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปประเมินการได้ยินค่ะ
ศูนย์ตรวจการได้ยินโรงพยาบาลบ้านแพ้วนะคะ เราจะให้บริการเนี่ยเป็น2แบบก็คือแบบที่จะต้องอาศัยความร่วมมือของเด็กกับอีกแบบหนึ่งก็คือไม่จำเป็นจะต้องอาศัยความร่วมมือของเด็กค่ะ ค่ะแบบแรกนะคะจะเป็นแบบที่เด็กเนี่ยจะต้องให้ความร่วมมือในการตรวจ โดยเราจะตรวจโดยใช้เครื่อง audiometer คือเด็กเนี่ยจะต้องเข้าใจคำสั่งอย่างน้อย 1-2 ขั้นตอน เช่น เมื่อได้ยินเสียงแบมือ หรือว่าเมื่อได้ยินเสียงให้เอาของเล่นเนี่ยใส่กล่อง โดยเราจะแยกความถี่เนี่ยเป็น 3 ความถี่นะคะ ก็คือความถี่กลาง ความถี่สูง แล้วก็ความถี่ต่ำ เพื่อที่จะหาระดับการได้ยินที่ต่ำที่สุดที่เด็กแต่ละคนเนี่ยค่ะได้ยิน นอกจากที่เราจะทำการตรวจที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ เรายังมีโครงการตรวจการได้ยิน โดยจะมีนักแก้ไขการได้ยินออกไปตรวจที่โรงเรียนค่ะ โดยเราจะเริ่มตรวจที่โรงเรียนในเขตอำเภอบ้านแพ้วก่อน จะเป็นเด็กชั้นป.1 แล้วก็ป 6 โดยจะมีเครื่องมือก็คือเป็นเครื่องมือที่ตรวจหูชั้นในโดยเฉพาะ แล้วก็เมื่อเราตรวจเนี่ยพบว่าเด็กมีความผิดปกติทางการได้ยิน เราก็จะนัดเด็กเข้ามาทำการรักษาต่อที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะวางแผนแล้วก็ฟื้นฟูต่อไปค่ะ ต่อมาจะเป็นการตรวจแบบที่เด็กเนี่ยไม่ต้องให้ความร่วมมือนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็น2อย่างคือเป็นการตรวจประเมินหูชั้นใน แล้วก็การตรวจระดับก้านสมอง การตรวจหูชั้นในเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะตรวจตั้งแต่แรกเกิด หรือว่าเราจะตรวจในกรณีที่เด็กคนนี้มีพัฒนาการทางภาษาล่าช้า พูดไม่ชัด การตรวจคัดกรองด้วยวิธีนี้จะเป็นการตรวจเพื่อที่จะคาดการณ์ว่าเด็กคนนี้มีความผิดปกติทางการได้ยินหรือเปล่า การตรวจการได้ยินระดับก้านสมองนะคะ จะเป็นการตรวจเพื่อประเมินความสมบูรณ์ของระบบการได้ยินจนถึงก้านสมอง วิธีนี้ค่ะจะเป็นวิธีที่เราจะใช้ตรวจในเด็กที่ไม่สามารถตรวจแบบปกติได้ค่ะ
โดยการรักษาและฟื้นฟูการได้ยินนั้น หากสาเหตุเกิดจากหูชั้นนอกหรือหูชั้นกลาง แพทย์สามารถให้การรักษาด้วยยาหรือการผ่าตัด แต่ในกรณีที่ความผิดปกตินั้นเกิดจากหูชั้นในหรือสมอง มักจะต้องใส่เครื่องช่วยฟัง หรือผ่าตัดฝังประสาทหูเทียม หลังการฟื้นฟูการได้ยินแล้ว เด็กจะต้องได้รับการกระตุ้นพัฒนาการทางภาษาและการพูด และฝึกฟังกับนักแก้ไขการพูดที่ศูนย์พัฒนาการและการเรียนรู้ต่อไป เพื่อพัฒนาทักษะทางการพูดให้มีความใกล้เคียงกับคนปกติ การสูญเสียการได้ยินในเด็กสามารถที่จะได้รับการป้องกันและรักษา โดยเราจะสังเกตได้ว่าเด็กพูดช้าหรือไม่ โดยสังเกตว่าเมื่อเด็กมีอายุ 1-2 ขวบยังไม่เริ่มพูด ไม่เปล่งเสียงพูด ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับการที่หูและสมองไม่สามารถรับเสียงพูดได้ เมื่อสมองไม่ได้ยิน ก็ไม่สามารถเปล่งเสียงพูดได้ถูกต้อง เด็กพูดไม่ชัด เพราะไม่สามารถควบคุมโทนเสียงและจังหวะการพูดได้ หรือถ้าสูญเสียการได้ยินในความถี่สูง อาจทำให้ฟังเสียงพยัญชนะเสียงสูงไม่ได้ ทำให้โทนเสียงเพี้ยน หรือสังเกตจากการแสดงออกทางพฤติกรรม เช่น ไม่ทำตามคำสั่ง เรียกไม่หัน เหม่อลอย ไม่ตั้งใจเรียน ซึ่งอันที่จริงแล้วเกิดจากการที่ได้ยินไม่ชัด หรือไม่ได้ยินนั่นเอง กลุ่มเด็กเล็กหรือเด็กที่ไม่ได้ยินเลย ควรได้รับการกระตุ้นให้เร็วที่สุด เพราะสมองของเด็กจะได้รับการเรียนรู้การกระตุ้นที่ดีในช่วงแรกเกิดถึง 5 ขวบ ยิ่งได้รับการตรวจรักษาและฟื้นฟูเร็ว ยิ่งทำให้เด็กมีพัฒนาการทางภาษาใกล้เคียงกับเด็กที่ได้ยินปกติมากที่สุด การป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการสูญเสียการได้ยินในเด็ก ไม่ควรให้เด็กสัมผัสเสียงดังมากๆ เช่นเสียงปืน ประทัด คอนเสิร์ต เพราะเสียงดังจะทำลายประสาทหู ทำให้ปัจจุบันปัญหาการสูญเสียการได้ยินมักพบในเด็กอายุน้อย หลีกเลี่ยงการติดเชื้อต่างๆ เช่นการนำสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในหู และระมัดระวังไม่ให้เด็กเป็นหวัดเป็นประจำ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดความบกพร่องของการได้ยินเกือบ 100% ส่วนปัญหาการได้ยินที่เกิดจากพันธุกรรม มักพบในเด็กที่มีปัญหาการสูญเสียการได้ยินตั้งแต่เกิด หรือหูเริ่มไม่ค่อยได้ยินเมื่อโตขึ้น โดยการรักษาจะเน้นการแก้ไข โดยใส่เครื่องช่วยฟัง หรือผ่านประสาทหูเทียม และเข้ารับการฝึกกระตุ้นพัฒนาการทางภาษาและการพูด โดยเน้นให้เด็กได้ยิน เพื่อให้มีพัฒนาการทางภาษาใกล้เคียงกับเด็กที่มีการได้ยินปกติมากที่สุด สามารถพูดสื่อสารโดยใช้ภาษาพูดได้ เข้าเรียนในโรงเรียนร่วมกับเด็กปกติ สื่อสารกับคนรอบข้างได้ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคต
หากมีคนในครอบครัวหรือคนที่ท่านรู้จักที่สงสัยว่าจะมีปัญหาเรื่องการได้ยิน ท่านสามารถพาคนในครอบครัวและคนรู้จักมารับการปรึกษาที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วได้ค่ะ